เพิ่งกลับมาครับเพิ่งกลับมาเลยดึก พี่พีทมาเหรอ ผมไม่เห็นขึ้นเลย เอานี่ไงพี่พีทขอเข้ามาแป๊บนึงนะ กดรับก่อน เอามี
พี่แพรมาด้วยจะคิดละ
ทำไง
สวัสดีครับ
เปิดอย่างนี้
อันนี้เย็นไหม รุ่นอย่างเงี้ยมันชอบเย็นอ่ะ
มีเธอลุงพีทเอง
เอา
อุ้ยยิ้ม นี่ดูหน่อย
ยิ้ม
เอาใหม่เอาใหม่เห็นหน้า
มีเธอ
แพ้ด้วย
มีเธอ
น้องไม่ยิ้มเลย
ใครอ่ะ ใครอ่ะเฮ้ยไม่ยิ้มเป็นไรอ่ะ มีเธอป้าบุ๋มเอง เอาใหม่อ่ะ
ให้ดอกไม้ด้วยนะคะ
มีเธอ
มันเห็นได้ เอาใหม่ มีเธอ
ทำไมคะ
มีเธอ มีเธอ
แล้วมีเธอทำได้ยังไง
มี
เอาใหม่อย่าเพิ่งอ่ะ
มีเธอ มีเธอ
คิวดูไลฟ์ตอนนี้เราตลกมากเขาเร็ว
เราก็เลยเห็นกบ
มีเธอลุงพีทเอง
นะ เอาแล้วพี่ไม่ไปไทยกับใดหรอ
บุ๋มหลานจะร้องไห้แล้ว
ไหนดูหน่อย
น้องลืมป้าเหรอคะ
มีเธอ มีเธอ
มีเธอ
อุ้ยหน้าซ่อมเดี๋ยวขอดูว่าลิ
ตลกมีเธอ
มีเธอ
โอ้ยหนักเลยดิ
มีเธอ
หนัก
มีเธอ อะไร อ่ะไปนะพี่พีทลงมานะพี่พีท
หน่อย
ดูนะ อ่ะพูดใหม่
มีเธอ มีเธอ
เกินมากมีเธอรู้งานอ่ะรู้งานมาก
ยิ้มได้กว้างขนาดนั้นนะ
เกินไปอ่ะ
มีเธอรู้งานมากค่ะ
นี่ใคร มีเธอค่ะ ไหนป้าบุ๋ม
เราพี่แพรที่เรา
ไหนป้าบุ๋ม ป้าบุ๋ม เฮ้ยจำป้าไม่ได้หรอ ไหนลุงพีทไหนลุงพีท ไหนลุงพีท แล้วยิ้ม
มีเธอยิ้ม ยิ้มน่ารักเนาะ
บิวสอนลูกยังไงเกินไปปะ
ไม่สอนเลย
ฮะ ลูกคือเกินไปแล้วนะ
สอนถูกคนมาก
คือจะรักลุงพีทอะไรขนาดนั้นเป็นไรอ่ะ
มียักษ์
มาดูดิ มองลุงพีทอะ
ทำไม มีเธอ
นี่เขายิ้มแล้วนี่ไง
มีเธอ มีเธอ
ลองใส่ฟิลเตอร์ดิ
ใส่ฟิลเตอร์เหรอ ตรงไหนอะพี่พีท
ไม่รู้อ่ะนี่ปะ
ตลกอะ
ไม่ต้อง
วันนี้บิวไลฟ์เหรอคะ
อ่าใช่
เขาทำหน้าสงสัยเว้ยว่าหายไปไหน น่ารักเขาทำหน้าสงสัยอีกนะ
มีเธอ
เดือนนี้
ไม่ได้โอ๊ย
เอา
ป้าบุ๋มเองมีเธอ ไหนป้าบุ๋ม
เอ็นดูมีเธอ
ไหนป้าบุ๋ม ไหนป้าบุ๋ม ไหนลุงพีท
ลุงพีนี่จะขำอยู่ละ
ลุงพีทดิ ลุงพีทไหนลุงพีท
นี่ชีจะร้องไห้แล้ว จะร้องไห้แล้วอีกนิดนึง
เอ็นดูล่ะ
มีเธอ
น่างงมาก
นี่ป้าบุ๋มเองไง มีเธอ Hi Hi baby
พี่หนุ่มน่ากลัวเด็กชี้หน้าแบบอมทุกข์มาก
ทอด
มีเธอค่ะ
หลานบอกว่าต้องมาเจออะไรวะเนี่ย
เอาอีกก็เป็นอีกเป็นอีก
มีเธอ ร้องไห้ยังเนี่ย
มัน
ไม่ชีไม่กระพริบตาเลยอ่ะชีงง
ทอด
งง
ชีงง
มีเธอ
เออ
มีเธอ
วาเลนไทน์
มีเธอ บิวมีเธอไม่ไหวแล้วอ่ะ
มีเธอหน้านิ่งมากอะ
มีเธอเหนื่อยอ่ะ
ทอดแต่ใกล้แล้วเชื่อป่ะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะกลัวละ
มีเธอ
ปึ๊บ นี่
ไหนลองตัดภาพไปเป็นหน้าแบบ
มีเธอ
ตาพี
เออเอาแล้วตัดภาพไป
ลองตัดภาพเป็นหน้าตาพีแบบจริงๆ
นะ เดี๋ยวกลับมาเป็นหน้าพีพีแล้วนะ
เออเรา เอาไปผิดจริงๆเนี่ย
ทำไมงั้นนะ
ชีได้อารมณ์
ตลกอ่ะ
ชีได้อารมณ์ดี
ตัด
มีเธอ มีเธออย่าช็อตจี้
ไป
งงหมดแล้ว
มีเธอ เดี๋ยว
งงแล้วช็อต แล้ว
มีเธอจอยหน่อยสิคะ มีเธอ
ไอชื่อลุงพีท
คนไหนคนไหนลุง
มีเธอ
ไหนลุงพีท
พีทเธอ
ช็อตแล้ว
คนไหน
ลุงพีทเอง ช็อต
เอ้ย เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยช็อตไปเลยอ่ะ
นี่เขากลัวแล้วดูเขาจับอยู่เนี่ย
แม่
เฮ้ยช็อตไปเลยจะร้องไห้แล้ว
คุณน้องเป็นไรลูก น้องเป็นไรคะ
งง
น้องโอเคไหม
หลานบอกไม่รักแล้วอุ้ยช็อตไปเลยอ่ะ
แม้ว่าหลานง่วงหรือเปล่า
อ่ะ
อุ้ยน่าเศร้าแล้ว
นี่ ยาก
น้องซึมน้องซึมแล้วอ่ะน้อง
ปากคว่ำเลยเห็นไหม ปากคว่ำเลย
เครื่องดับ
เอามือจับ น้องเครียดแล้วอ่ะ น้องเก็บปวดแล้วอ่ะทำไงอ่ะพี่ดูมือดิ คิดแล้ว
จริงๆ
มีเธอพรุ่งนี้เจอกันนะ
มีเธอคิดแล้วอะ
เจอหน้าเมื่อกี้หน้าที่
นี่
แม่ที่เป็นม้าเหรอ
ปากกว้างๆอะ
ยิ้มใหม่อ่ะพี่พีท
ดูดิใครอ่ะดูดิอ่ะเร็วอ่ะ
ยิ้มใหม่
เอาไป
เฮ้ยมาแล
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้วมาแล้ว
มีเธอลุงพีทเอง
เมื่อกี้มีเธอคลิปหนักมากเลยอ่ะ
ตีกลับมาละ
กลับมายัง กลับมายัง
กลับมาแล้วจำได้แล้ว
อ่ะใครชื่อลุงพีทใครชื่อลุงพีท
ไหนใครชื่อลุงพีทครับ
อ่ะดีอ่ะ
ป้าบุ๋มมา
นี่ไงเขาที
โลกอะ
อ่ะ bye bye นะมีเธอค่ะ bye bye ค่ะ
บายนี่บ๊ายบายเร็ว
bye bye ก่อน
มีเธอ
บ๊ายบาย
ยิ้มหวานจ้ะ
ขึ้นเลยนะเนี่ย
เออ
พรุ่งนี้เจอกันมีเธอ
อยู่ก่อน เฮ้ย
ยิ้มหวานนะ
ขนาดนั้นเหรอ
ยิ้มหวานอีกทีสิคะยิ้มหวานอีกทีได้ไหมคะ
หวานหน่อยเร็ว
มีเธอนี่เราร้องเลยดีมาก
มียิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหน่อย
เออร้องได้ไหม
เธอ
ตอนลองก็อาละวาดอยู่ ตามภาษาเด็ก
ไม่เคยเห็น
บ๊ายบา
บายบายค่ะ
ย
เจอกัน
จุ๊บก่อนจุ๊บ
จุ๊บดิเออ มีเสียงด้วย
น่ารักมาก
มี เสียง มีเสียงจุ๊บ เขาไปกันแล้วมี พร้อมยัง